สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งตัดหญ้าในป่ายางนะครับ ว่ามันสิเสี่ยงอันตรายขนาดใดนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับมีเฮือนเหลือมีไร่มีนาอยู่ใกล้ป่ายางนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องพึงสังเกตข้อนี้ดีๆนะครับ ถ้าพี่น้องเห็นหญ้างามๆครับนำป่ายางเด้อ ผมก็อยากให้พี่น้องนะครับ ไปเบิ่งว่าเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ครับพี่น้อง ถ้าอยากให้แน่ใจก็คือไปถามเฒ่าแก่เพิ่นนะครับ หรือว่าไปถามผู้เพิ่นกรีดยางเด้อพี่น้องเด้อว่าหญ้าซุมนี้นะครับ ได้ฉีดยาบ่นะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ถ้าเห็นงามๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งฟ้าวไปเกี่ยวเด้อครับ เด้อ มันอันตรายนะครับ เพราะว่าสวนยางนะครับ กับยาฆ่าหญ้านี่มันเป็นของคู่กันเด้อพี่น้องเด้อ ทุกมื้อนี่แฮ่งสิมีตั้งแต่ยาประเภทดูดซึมครับ ประเภทดูดซึม ฉีดเข้าไปหว่าง สามถึงห้ามื้อหรือว่า สิบมื้อขึ้นไปครับ มันค่อยสิยุบครับ พี่น้องเนี่ย ถ้าเป็นยาแบบนี้นะครับ มันค่อยสิยุบค่อยสิเหี่ยวค่อยสิรู้เรื่องว่ายาบ่ยานะครับ พี่น้อง ทางที่ดีนะครับ ถ้าเห็นหญ้างามๆก็ต้องไปถามเจ้าของสวนเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวไปเกี่ยวมาให้งัวเรากินนะครับ เห็นบ่ มันก็ยาวมันก็งามแล้วพี่น้องเนาะ บางเจ้าเพิ่นก็สิฉีดตั้งแต่หัวปีครับ เพราะหญ้าตั้งแต่ช่วงหัวปีที่ฝนใหม่ฟ้าใหม่มันตายไปแล้วนะครับ ต่อสองมามันก็สิขึ้นงามคือกันจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่ามันก็ผมคิดว่าสิมีสารพิษตกค้างเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากให้พี่น้องพึงระวังข้อนี้ไว้นะครับ บ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายเราเด้อพี่น้องเด้อกินเข้าไปนะครับ มันก็สิบ่เห็นผลปึ๊บปั๊บเด้พี่น้อง มันอาจจะเฮ็ดให้งัวเรานะครับ จ่อยครับ เซื่องซึมบ่กินอาหารครับ จ่อยลงจ่อยลงประมาณหลายหลายมื้อผ่านไปอาจอาจสิเป็นเดือนนะครับ บ่แม่นว่ากินเข้าไปปึ๊บปั๊บตายปึ๊บปั๊บนะครับ มันก็สิป่วยอยู่ข้างในมันนะครับ กินเข้าไปแล้วประเภทยาฆ่าหญ้านี่ มันมันสิเฮ็ดให้ลำไส้โพงก่อนนะครับ ลำไส้โพงแล้วก็หลังจากนั้นก็สิเฮ็ดให้ลำไส้เปื่อยครับ กินอาหารบ่ได้ในที่สุดก็เรียบร้อยนะครับ ตามเบิ่งนำเพิ่นเบิ่งเขาเจ้าเพิ่นว่ามาแบบนี้ล่ะครับ พี่น้อง ทางที่ดีก็คืออย่าเกี่ยวมันกินเถาะพี่น้องนำป่ายางครับ มันมันเสี่ยงกับยาฆ่าหญ้าเนาะ จั่งใดแล้วก็ตรวจตาดีๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เป็นห่วงพี่น้องซุผู้ซุคนคือกันนะครับ เกษตรกรบ้านเฮาครับงัวก็คือธนาคารย่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเขาเป็นหยังขึ้นมาก็ บ่แม่นว่าสิ บวกกันง่ายๆนะครับ พี่น้องก็ต้องเสียเงินเสียคำครับ ฉีดว่านฉีดยานะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วพี่น้องเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ เด้อ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ